<coughs> แต่ตอนมันมาใหม่ๆแรกๆนี่อุ้ยทุกคนเข้า scatter อีกแล้วนะคะ bet สี่ร้อยนะคะเพื่อนๆอ่าโอ้โหดอกนี้ยกแผงไปดิวายสามตัวคูณสี่ไป
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมค็อกเทลนะคะ หรือว่าค่ำคืนแห่งค็อกเทลนั่นเองนะคะเพื่อนๆในค่าย พี จี กันอีกแล้วเนาะวันนี้นะคะเราเนี่ยก็เอาทุนมาที่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาซื้อฟรีเกมกันไปเลยนะคะที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ bet หนึ่งร้อยนะเพื่อนๆนะเหลือห้าร้อยไว้เอ่อนี่ก็แล้วกันเนาะเออเผื่อๆไว้นิดนึงก็ยังดีนะคะทุกคนมาดูกันว่าวันนี้นะคะเราเนี่ยจะได้กำไรจากเกมนี้ไปมากสักเท่าไหร่นะโอ้โหดอกนี้วายมาสามตัวนะคะเพื่อนได้มา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เอ้ยได้อยู่นะ <coughs> อุ๊ยวายเข้ามาอีกแล้วเพื่อนๆคูณสิบสองไปดอกนี้ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะคะทุกคน หุยได้มา หกพันเจ็ดร้อย บาทแล้วนะจะถึงทุนแล้วนะเหลืออีกตั้ง หกเจ็ด รอบนะคะเพื่อนๆ อึ๊บวายเข้ามาอีกหนึ่งตัวโอ้โหได้มาแค่สี่สิบบาทนะคะทุกคน เฮ้ย อึ๊บอ้าวสวยๆดอกนี้คูณสิบแปดไป แปดพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะคะทุกคนโอ้โหคิดว่าจะไม่รอดซะแล้วนะคะได้มา แปดพันสองร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะเมื่อกี้นะ วายเข้ามาอีกแล้วเพื่อนๆคูณยี่สิบหกไปดอกนี้ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทอะเข้ามาอีกแปดสิบโหเงินรางวัลก้อนโตเข้ามานะคะ สามพันสามร้อยหกสิบ นะคะเพื่อนรอบสุดท้ายละ คุ้มอยู่นะนี่แค่ซื้อไปแค่รอบแรกนะคะยังไม่ถึงสองนาทีเลยได้มา หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะเพื่อนๆ โอ้โหนี่ก็คือได้กำไรแล้วนะไปซื้ออีกจัดไปเลยนะคะทุกคน กำไรหมื่นแล้วอะกำไรหมื่นนิดๆแล้วอะตอนนี้นะคะ อ่ะเข้ามาวายสองตัวคูณสี่ไปเท่าไหร่เก้าร้อยยี่สิบบาทนะคะทุกคน วายเข้ามาอีกสองตัวอีกแล้วเพื่อนๆโดนตัวไหนไปดอกนี้สี่ร้อยแปดสิบบาทนะคะทุกคนอ่ะโอ้แตกดีอยู่นะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากมาลองเล่นนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะก็คลิกลิงก์เข้าไปสมัคร user กันได้เลยนะทุกคนนะรอบนี้เราจะรอดหรือเปล่า เฮ้ยตัวเคสวยยกแผงไปดี สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท เข้ามาอีกมายังไงโอ้โห เงินรางวัลก้อนโตเข้ามาอีกแล้วนะคะ สองพันเก้าร้อยสามสิบห้า บาทนะคะเพื่อนๆ <coughs> อ่ะ รอบนี้เราน่าจะขาดทุนนะเออโอเคไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเราก็ใช้กำไรของเราซื้อไปนะเพื่อนนะได้มา สี่พันหกร้อยยี่สิบห้า บาทนะปาซื้ออีกราคาเดิมไปเลยซื้ออีกเหมือนเดิมนะเราใช้กำไรของเราไปซื้อนะคะทุกคนตอนนี้เริ่มจะแตะทุนแล้วนะเพื่อนๆนะเหลือกำไรอยู่แค่ห้าร้อยเองนะตอนนี้ อ่ะ วายเข้ามาสองตัวคูณสี่ไปห้าร้อยบาท โอ้โห เออเข้ามาอีกวายอุ้ยดอกนี้ยกแผงไปดีนะคะหกร้อยแปดสิบบาทนะคะเพื่อนๆหุยถ้าแบบว่าคูณหนักนี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะทุกคนนะ เข้ามาสี่สิบ เฮ้ยวายมาดิ คูณหกไปสามร้อยหกสิบบาทนะทุกคนดอกนี้มาอีกคูณสี่ไปดินะคะเจ็ดร้อยสี่สิบบาทนะเพื่อน อ่ะเข้ามา คูณแปดไปดินะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบนะเพื่อน อือหือ รอดหรือเปล่ารอบนี้นะคะทุกคน เฮ้ยอีกสองรอบสุดท้ายนะเพิ่งจะได้มา สี่พัน อยู่เลยเพื่อนๆจะรอดหรือเปล่า รอบสุดท้ายแล้วเฮ้ย scatter ต้องเข้ามาแล้วนะจังหวะนี้หยุดหยุดโอ้โห โอ้โหคิดว่าฟรีในฟรีจะเข้าแล้วนะคะตะกี้นี้ ได้มา สี่พัน อีกเช่นเคยนะเพื่อนๆอะอย่างน้อยก็ตอนนี้ก็ยังมีกำไรอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะทุกคนไปปั่น bet สี่ร้อยไปเลยก็แล้วกันเฮ้ยโอ้โห scatter เข้า bet สี่ร้อยนะคะเพื่อนนะ อุ้ยเข้า bet สี่ร้อยเลยนะทุกคนขอให้มันเข้าแล้วกันนะถ้าเข้านี่กำไรนี่แบบเหลือๆเลยนะรอบนี้นะคะเพื่อนๆอุ้ยผูผ่าน เอ้ามาดิวายสามตัวนะคะทุกคนคูณหกไปหนองนี้ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะทุกคน อ่าอีกสามรอบสุดท้ายด้วยกันนะคะอือหือวายสามตัวสวยๆคูณสิบสองไปดิ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะคะทุกคน นะตอนนี้ก็ได้มา สองหมื่น นิดๆแล้วนะคะเข้า free spin เองด้วยนะ bet สี่ร้อยทุกคนมันซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะ bet สี่ร้อยอะ โอ้โหเลิกเล่นได้เลยไหมเนี่ยนะคะเพื่อนๆได้มา สองหมื่นสามร้อยหกสิบ บาทเนี่ยทุกคนตอนนี้มีอยู่ สามหมื่น นะคะทุนของเราก็อยู่ที่ แปดพัน เนาะกำไรก็ สองหมื่น นิดๆเลยนะเพื่อนๆโอ้โห นี่ก็คือโบ๊ะบ๊ะมากนะคะทุกคนนะได้กำไรมาแบบไวมากนะคะเกมนี้ถ้าเพื่อนๆเนี่ยสนใจอยากมาลองเล่นนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนนะเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะทุกคนเป็นโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะฝากหนึ่งร้อยแล้วเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะคะฝากสองร้อยแล้วเพิ่มสองร้อยฝากสามร้อยแล้วเพิ่มสามร้อยนะฝากสี่ร้อย ห้าร้อยก็รับเพิ่มตามจำนวนที่เพื่อนๆฝากเลยนะคะโปรโมชั่นนี้สำหรับสมาชิกที่เข้าไปสมัคร user ใหม่เท่านั้นนะคะ ถ้าแบบว่าสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยมีทั้งสูตรจาวิทขั้นเทพให้เพื่อนๆไปใช้กันฟรีๆพร้อมกลุ่ม bonus time หรือกลุ่ม lucky time นั่นเองนะคะทุกคนมามาที่เกมกันต่อนะคะเพื่อนๆจะเป็นยังไงถ้ามันเข้าฟรีอีกนะทุกคนตอนนี้ก็คือกำไรแบบว่า นี่แล้วนะเยอะแล้วนะถ้าเพื่อนๆเล่นแล้วได้กำไรแบบนี้นะคะก็เลิกได้ก็เลิกไปเถอะเนาะอย่าเพิ่งไปเล่นต่อนะทุกคนไปถอนกำไรออกก่อนก็ได้แล้วก็พักการเล่นไปแป๊บหนึ่งก่อนก็ได้นะคะดีกว่าแบบว่าได้กำไรแล้วมาเล่นต่อมาเล่นซ้ำๆเผื่อมันดูดคืนนี่เราไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนนะเนาะเล่นอย่างมีสติก็แล้วกันนะเอ้ยดอกนี้เข้ามา สี่พันหกร้อยสี่สิบ บาทนะคะทุกคนมาอีก สองพันสี่ร้อย โอ้ยวายอืม น่าจะไปอยู่แถวสองนะตัวที่แบบเกินเกินมาอย่างเงี้ยตะกี้นะน่าจะได้อยู่ <coughs> ปะปั่นกันไปเรื่อยๆนะคะ อ้าวคูณสองไปดี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้ย scatter มาทีละ สองสาม ตัวนะทุกคนมันจะเข้าให้เราอีกหรือเปล่า แต่เกมนี้นะไม่จำเป็นต้องแบบว่าเข้า free spin มันก็แตกอยู่นะถ้ามันแบบไหลอะทุกคนเพราะว่าคูณมันก็ยังเพิ่มให้เราอยู่นะคะเพื่อนบางเกมนี่นอก free game มันไม่เพิ่มคูณให้เรานะเออ <coughs> แต่ตอนมันมาใหม่ๆแรกๆนี่อุ้ยทุกคนเข้า scatter อีกแล้วนะคะ bet สี่ร้อยนะคะเพื่อนๆ อ่าโอ้โหดอกนี้ยกแผงไปดิวายสามตัวคูณสี่ไป เจ็ดร้อยยี่สิบโอ้โหตัว เอ น่าจะแถวแรกน่าจะมาหน่อยนะแต่แม่งไม่มาว่ะทุกคน อือหืออ่ะสวยวายสามตัวยังไงทุกคนคูณแปดไปดีดอกนี้ เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะคะเพื่อนๆนะ เงินรางวัลก้อนโตเข้ามา เก้าพันห้าร้อยหกสิบ นะคะทุกคนอีกเจ็ดรอบนะคะเราเลิกเล่นเลยได้ไหมถ้ามันหมด free game รอบนี้นะคะเพราะว่าได้กำไรมามากพอสมควรแล้วนะคะถ้ามันเล่นได้ก็รู้จักพอมันก็จะโอเคนะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจบ free game เราเลิกเล่นเลยดีกว่าเนาะเออ อืมโอเคนะคะตอนนี้นะคะเราก็ได้มา สองหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะทุกคนตอนนี้มีอยู่ สี่หมื่นสองพัน แล้วเดี๋ยวเราพอแค่นี้ก็แล้วกันเนาะถ้าเพื่อนๆอยากมาลองเล่นเนี่ยลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะสำหรับวันนี้เราก็ต้องพอแค่นี้นะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย